เที่ยวบินโดนยกเลิกต้องทำอะไรบ้างโดนยกเลิกเที่ยวบินจากสายการบินไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือระหว่างเดินทาง
หาก
ผู้โดยสารจะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้ YakTiaw .com มีวิธีรับมือกับ สอง สถานการณ์มาฝากค่ะ กรณีสายการบินยกเลิกก่อนการเดินทาง อันดับแรกควรตรวจสอบข้อมูลจากทางสายการบินอีกครั้งในการโทรหา call center ของสายการบินนั้นๆ หรือติดต่อตรวจเช็คข้อมูลกับเคาน์เตอร์ของสายการบิน ซึ่งโดยปกติผู้โดยสารสามารถเลือกได้ระหว่างการได้รับเงินคืน
การ
หรือการเปลี่ยนเที่ยวบิน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของสายการบินนั้นๆด้วยนะคะ กรณีสายการบินยกเลิกระหว่างเดินทาง ในกรณีนี้เราอาจจะเข้าไปใน gate ที่พร้อมขึ้นเครื่องแล้วบางทีเราอาจจะเข้าไปนั่งบนเครื่องบินแล้ว
หรือ
แต่ก็ยังโดนยกเลิกอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้วยสภาพของเครื่องบิน หรือสภาพอากาศที่เลวร้าย สิ่งที่ต้องทำก็คือติดต่อตรวจเช็คข้อมูลกับเคาน์เตอร์ของสายการบินนั้นๆ
ติด
และสายการบินเขาก็จะมีกฎกติกาการรับมือที่แตกต่างกันไปซึ่งใน
ซึ่ง
สอง กรณีที่กล่าวมาแก้ไขปัญหาของแต่ละสายการบินก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
การ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีข้อมูลมากพอแค่ไหน
เรา
และอย่าลืมที่จะป้องกันสิ่งที่ไม่คาดคิดโดยการซื้อประกันการเดินทาง
ป้อง
และก็ต้องเลือกแพ็กเกจที่มีการชดเชยค่าเสียหายเมื่อสายการบินยกเลิกเที่ยวบินไว้จึงจะสามารถได้รับค่าชดเชยนะคะ
โดน
และที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่โดนยกเลิกเที่ยวบินก็ให้ขอหนังสือรับรองการยกเลิกเที่ยวบินนำไปยื่นต่อบริษัทประกันที่ได้ทำประกันการเดินทางไว้
ยก เพื่อน
และเราก็จะได้refund กลับมาค่ะ หากใครที่กำลัง plan เที่ยว
แผน
plan ขอวีซ่าเชงเก้นหรือมีคำถามเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการขอวีซ่าสามารถเข้าไปสอบถามพวกเราได้ที่ YakTiaw .com หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ
หรือ อยาก
YakTiaw .com ได้เลยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามพวกเรา YakTiaw .com เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ และข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการขอวีซ่าค่ะ